สวัสดีครับ <coughs> พี่ทุกท่าน นี่หลังจากที่เราตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ย อาหารมื้อเช้าของไทอุดร <coughs> ก่อนที่จะทานข้าว <coughs> ก็จะเป็นนี่ นี่อันนี้คือ โอวัลตินเองเด้อ เห็นไหม เป็นน้ำโอวัลติน แล้วก็จะมี <coughs> ขนมปัง ขนมปังสีเขียวเพิ่งกัดไปแล้วสี <coughs> นี่เห็นไหม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ผลไม้ถุงนั่นเอง ก่อนที่เราจะทานข้าว เรากินผลไม้กัน นี่ มีฝรั่ง ฝรั่งที่เป็นตัดตามรถเนี่ย ตามตลาด มีฝรั่ง สองอย่าง มีขนมปังถุง ก็จะประมาณนี้ มื้อเช้า พัก หลังจากที่ตื่นขึ้นมา ก็ฝึกตัวเองให้กิน นม ปกติตื่นเช้ามาจะไม่เคยแตะเลยของพวกนี้ เต็มที่จะเป็นน้ำเต้าหู้ เช้ามาเนี่ย ไม่เคยนึกอยู่ในหัวเลยว่าจะกินพวกแบบนี้ ถ้าเจอน้ำเต้าหู้ก็ทำ แต่เราต้องฝึกเป็นนิสัย ปรับเปลี่ยนวิธีการกินใหม่ เพราะร่างกายเรา มันไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว เดี๋ยวก็ทานขนมปังแผ่นหนึ่ง แล้วก็ โอนกินแก้วหนึ่งแล้วก็ผลไม้สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยน้ำอุ่นๆสักหน่อยหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะออกไปเดิน <coughs> ยืดเส้นยืดสายออกกำลังกายนิดนึง แล้วก็จะมารอ ทานข้าวทานข้าวก็จะเป็นปลานั่นเอง เน้นปลาเพราะ <coughs> ปลานี่ย่อยง่าย เป็นปลาเป็นผลไม้ อืม แล้วเป็นขนมปังที่ย่อยง่าย เป็นโอวัลตินแล้วก็จะเป็นพวกนมกล่อง ไม่รู้นมกล่องถ้ากินเข้าไปมันจะไปล้างยาหรือเปล่าพี่เพชรยังไม่กล้ากิน เป็นพวกนมหวานนมนั่นที่ <coughs> เขาขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปอ่ะ เวลาเราทานยาเข้าไปแล้วไปกินนมแล้วมันจะไอ้นั่นหรือเปล่า มันจะล้างยาหรือเปล่าพี่ๆท่านไหนมีความรู้ <laughs> รู้เรื่องนี้บอกหน่อยเด้อ กลัวกินเข้าไปแล้วมันไปล้างยา ทำให้ยาออกฤทธิ์ได้น้อยมากก็เลยไม่กล้ากินแต่ก็อยากจะกินอยู่หรอก กินก่อนนอน อันนี้ตอนเช้าโอนกินตอนเช้าก่อนนอนก็ นมสักกล่อง แล้วก็ยาออกฤทธิ์ได้หลับสบาย ถามว่าการดีขึ้นหรือยังก็ ยังทรงอยู่ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวทรุดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวดีเดี๋ยวทรุดเดี๋ยวดีเดี๋ยวทรุด เอาแน่เอานอนไม่ได้ อืม หมดแล้วหนึ่งแผ่น ต่อไปเป็นผลไม้ ทานได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เสร็จแล้วเราก็จะไปเดิน ยืดเส้นยืดสายหน่อยนึง เพื่อให้ร่างกายได้ออกกำลังกายนิดนึง หลังจากนั้นก็มาเตรียม ทานข้าวเช้า แล้วก็เข้าสู่ <coughs> คอร์สรักษากันต่อ กินยากันต่อแล้วก็ยาว ยันเย็น ร้อยแปดร้อยแปดสิบวัน อยู่ใกล้แค่ปากซอย ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ดูคลิปดูโฆษณาให้เด้อ ก็เป็นค่ายาค่าหมอค่า <coughs> รถค่าลานั่นแหละ ไม่ได้ไปไหนหรอกเอาไว้รักษาตัวเองนั่นแหละ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่เพชรขอกินฝรั่งแล้วจะไปเดินออกกำลังกายก่อนแป๊บนึงเด้อไปแล้วบ๊ายบาย